มาอัปเดตข่าวในวงการบันเทิงกันนะคุณผู้ชมเรื่องแรกก็เป็นเรื่องที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยตกอกตกใจนะคะตั้งแต่เมื่อคืนนี้สำหรับแตงโมนิดานะคะพลัดตกเรือเนาะก็หลายคนให้กำลังใจกันบางคนเนี่ยเกาะติดแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคะรวมถึงพวกเรากันด้วยนะคะที่ส่งกำลังใจกันดวงใหญ่ๆให้เลยค่ะเรื่องราวนะคะเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ประมาณสี่ทุ่มนะคะมีข่าวออกมาว่าแตงโมนิดาเนี่ยพลัดตกเรือนะคะจมแม่น้ำใต้สะพานพระรามเจ็ดค่ะอย่างในข่าวเนี่ยหลายคนก็คงช็อกกันไปนะคะแล้วก็ติดตามข่าวกันตลอดทั้งคืนเลยนะคะแตงโมนิดาในวัยสามสิบเจ็ดประสบอุบัติเหตุค่ะพลัดตกเรือนะคะคือตอนได้รับแจ้งเนี่ยเป็นบริเวณกลางแม่น้ำใต้สะพานพระรามเจ็ดนะคะแถวแถวแบบพิบูลสงครามอะไรแถวๆนั้นนะคะตรงนั้นแหละซึ่งในโซเชียลช่องทางต่างๆก็ร่วมส่งกำลังใจให้กันอย่างล้มหลาล้นหลามนะคะรวมถึงบรรดาเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงด้วยนะไม่ว่าจะเป็นคุณบอยอนุวัฒน์นะคะหรือว่าคุณบอยพีซเมเกอร์นี่แหละนะส่งข้อความว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
Please God save แตงโมขอพระเจ้าปกป้องแตงโมให้ปลอดภัยคุณเชียร์ที่คำพรก็ส่งกำลังใจขอให้มีปาฏิหาริย์นะพี่โมรวมถึงหนุ่มฟิลิปนะคะก็บอกว่า Please be safe and come back to us นะคะพิงกี้สาวิกาก็บอกว่าเพื่อนต้องปลอดภัยนะคะรวมถึงคุณปิงปองธงชัยด้วยนะปิงปองก็บอกว่าขอให้ปลอดภัยนะแม่นะคุณธัญญาอาสยามก็ส่งกำลังใจบอกขอให้พี่แตงโมปลอดภัยรวมถึงคุณฟองเบียร์ค่ะ
อืม
นะคะคุณฟองเบียร์ก็ได้โพสต์ว่าขอให้โมปลอดภัยนะน้องเป็นห่วงมากๆคุณมัดหมี่พิมพ์ดาวก็ส่งว่าพี่โมปลอดภัยนะพี่รวมถึงตอนนี้นะคะหลายคนก็อัปเดตรวมถึงพวกเราด้วยนะคะใน Twitter เอง Instagram เองเนี่ยหลายๆคนก็ส่งกำลังใจคือเขาออกตามหาเนี่ยทีมทีมตามหากันตั้งแต่ช่วงประมาณเที่ยงคืน
ค่ะ
ก็มีการระดมกำลังกันแล้วก็มีแผนการค้นหาหลากหลายแผนเขาบอกว่าตอนกลางคืนกับตอนเช้ากระแสน้ำไม่เหมือนกันพี่มิ้น
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ
อืม
ก็คือระดมการค้นหากันตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงเมื่อเช้าหกโมงก็ต้องหยุดพักกันไปก่อน เพราะว่าการจราจรทางเรือเนี่ยเขาก็เริ่มทำงานกันละ
อืม
นะคะเรือปกติก็มีการสัญจรกันปกติ
เรือโดยสาร เออ
ซึ่งก็ต้องหยุดกันไปพักหนึ่ง แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะมีการวางแผน
อืม
จะปูเขาเรียกอะไรปูเสื่อ
ใช่ก็จะแบบ
ปูพรม
ปูพรมอ่าปูพรม
อ่าปูพรมนะคะค้นหากันอย่างเอ่อเขาเรียกว่ากันอย่างแบบว่าให้ทุกซอกทุกมุมจริงๆเพราะตอนนี้เนี่ยหลายคนก็เป็นห่วงแล้วก็ส่งกำลังใจให้แตงโมนะคะ
ค่ะ เข้มข้นเลยอืมอืม ค่ะอีกหนึ่งเรื่องที่เราฝากกันนะคะก็คือ fake news เนาะเพราะพอโซเชียลมันเร็ว
อืม
ใครก็อยากแบบเป็นสื่ออะไรอย่างเงี้ยพอเวลาเห็นปุ๊บหรืออะไรแล้วบางทีอาจจะเป็นแค่ข้อสันนิษฐานของตัวเองหรือคำถามส่วนตัวหรือว่าเอามาจากไหนก็ไม่แน่ใจนะคะก็ต้องเช็คกันดีๆเวลาที่เราได้รับข่าวสารอะไรมาเนี่ยนะอยากจะให้รอให้เป็นสื่อหลักสื่อกลางประกาศก่อนนะคะแล้วค่อยส่งต่อกันนะคะเพราะว่าเมื่อคืนนี้มันก็จะมี
ค่ะ อืม ค่ะ
fake news ไงว่าเจอแล้วบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเหมือนจะมีเจอเหมือนกันแต่ว่าเป็นคนอื่น
อืม อืม อ๋อ
อ่าเจอหนึ่งคนนะคะที่อาจจะมีการตกน้ำกันไปนะซึ่งไทม์ไลน์เนี่ยคร่าวๆอย่างที่บอกนะคะก็จะมีไทม์ไลน์ออกมาประมาณนี้ว่า
ค่ะ
สี่ทุ่มสี่สิบนาทีค่ะเพื่อนแจ้งว่าแตงโมเนี่ยพลัดตกแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณสะพานพระรามเจ็ดนะคะ
ค่ะ
เที่ยงคืนยี่สิบเที่ยงคืนยี่สิบเจ้าหน้าที่ประดาน้ำแล้วก็ร่วมกตัญญูเนี่ยเริ่มทำการค้นหาตีสองค่ะพี่ชายโทรหาแตงโมติดนะ
อืม
แต่ไม่มีคนรับสาย
อืม
นะคะตีสองสิบนาทีคุณเปิ้ลนาคอนเนี่ยร่วมขับเจตสกีเพื่อช่วยค้นหาค่ะตีสามสี่สิบเจ็ดแม่ของคุณแตงโมนะคะเดินทางมาที่เกิดเหตุตีห้าสี่สิบเจ้าหน้าที่แบ่งชุดประดาน้ำเป็นสองทีมใช้เรือสองลำในในการค้นหาหกโมงครึ่งนะคะหยุดค้นหาชั่วคราวเพื่อเปิดน่านน้ำแล้วก็วางแผนระดมการค้นหาใหม่
ค่ะ
แปดโมงสี่สิบเจ้าหน้าที่ตั้งแถวเรียงหน้ากระดานใต้น้ำเพื่อระดมค้นหาอีกครั้งเก้าโมงค่ะก็คือยังไม่พบคุณแตงโมนะคะล่าสุดก็อัปเดตกันไปเชื่อว่าหลายคนเนี่ยได้ติดตามแหละก็จะมีหลายหลายสำนักข่าวที่ไลฟ์ไปด้วยนะคะรวมถึงพี่ๆกู้ภัยต่างๆนะคะตอนนี้ก็ไลฟ์ไปด้วยให้กำลังใจจริงๆนะเรื่องนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะ
ใช่ ถูกต้องกดส่งกำลังใจให้นะคะ
อืม
คุณแตงโมแล้วก็ครอบครัวคุณแตงโมด้วยค่ะขอให้เจอไวๆนะคะ
ค่ะ